สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาซื้อตู้เย็น ตู้เย็น
เสียเงิน
อ่างกันเนี่ย
โอ้
ท้องกันไง
มันก็ใหญ่ย่างก็บ่ไหว
นี่เอาเงินเราซื้อพอจ่ายป่ะเนี่ย
ถือไว้ หมื่นสองหมื่น
อันนี้เงินขายไก่อาทิตย์หนึ่งนะเนี่ย อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งพอป่ะ
บ่พอฮอดค่าที่นอน
อืม ไปไหนไปซื้อปั๊มน้ำปั๊มน้ำได้ประเทศนี้ เพราะเราไปซื้อของที่แมคโครของขาย
บ่พอจ่าย
โอนเพิ่ม
จ่ายอันนั้นซะ เอาไปฝากตู้ซะ <laughs> มันบ่พอ
เอาสิโอนนำบ่
สแกนจ่ายเอา
เออโอเค
มันบ่พอจ่ายเผื่อเผื่อเจ้าอยากได้เอาเงินไว้อันนั้นเด้
โอเคโอนจ่ายซะเนาะ
<laughs> แล้วแล้วเพิ่นบ่เป็นสันอยู่
อืมอืมโอเค อันนี้คือค่าตู้เย็น
ใช่จ้ะ
ตู้เย็นหนึ่งพัน ห้าสองร้อยสิบบาท อันนี้คือ อันนี้คือที่นอนป่ะ
ไม่จ้ะที่นอนอยู่นี่เราขออนุญาตแยกบิล
อ๋อ
จ้ะ
อ๋ออันนี้ยังไงอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ยอดเต็มแล้วเขาก็มีส่วนลดให้
อ๋อมีส่วนลดโอ้โหนี่ราคาเต็ม
อันนี้ราคาเต็ม
ราคาเต็มอันนี้คือส่วนลด โอนจ่าย เรียบร้อย อืม นี่ตู้เย็น นี่ อืมไปแล้วตู้เย็น
เก็บที่นอนเก็บที่ฝากไหม
อันนี้
เงินถือไว้ เก็บไว้ใส่ตู้อะใส่รถไว้
อันนี้ของตู้เย็น อันนี้ไปส่ง อันนี้คือที่นอน เกินงบแล้วเจ้าเนี่ย
สองหมื่นแปดร้อยห้าบาทจ้ะ
แกน พัดลมเฮ้ย อันนี้สองหมื่นอันนี้ลดลดไปเท่าไหร่พี่
ลดห้าเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ อันนี้พี่คิดยอดเน็ตให้เลยเป็นส่วนลดเหลือแค่สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแล้วก็ลดเพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ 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 อ๋อนี่ลดเออสองหมื่นหมื่นเก้า
จ้ะ เหลือสองหมื่นจ้ะ
หนึ่งพันเก้าสิบห้า แล้วก็ลดลดลดอีกห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ของแถมครบเซ็ต
ของแถม คุ้มคุ้ม ร้อย
ฉันง่ายใจคล่องปื๊ดปื๊ดปื๊ด
อืมสองบิน โอแย่โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ
อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าจะจะเลื่อนก็เดี๋ยวเวลามีแอดมินโทรไปบอกได้เลยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมาก
โอ้โห ยอด ครับตอนนี้เราก็มาช้อปปิ้งแล้วก่อน
ได้บินกลับไปก่อน
ได้บิลกันก่อนเพราะว่าดีอยู่เด้เขาคือเขาส่งเขาอะนะ อันนี้ส่งจากมุกดาหารไปที่อำเภอธาตุพนมนะครับผมตอนแรกไปคิดว่าไปขี่แบกกลับไปกะหนึ่งย่านฝนย่านฝนตกพร้อมเพราะว่า
กลัวฝนตก บ้านก็ยังบ่แล้ว
ตอนแรกที่นอนกะว่าจะยังไม่ซื้อที่นอนเด้แต่ว่า เรามาดูที่นี่แบบ เซลล์เขาโปรโมทดีอะนะ
<laughs>
<laughs> ห้ามใจบ่อยู่ แต่ว่าที่นอนมันก็เป็นสำคัญ
ไม่แต่มันก็คุ้มนะเพื่อนเพราะว่าเราเราได้แบบพวกของแถมมันของแถมมันก็แพงได้
แมนแมนได้เตียงได้
ถ้าเราไปซื้อซื้อแยกก็แพง
ได้เตียงนอนได้ที่นอนแล้วก็ได้ผ้าห่มได้ปลอกหมอนได้ชุดผ้าห่มโอ้ยครบ
ยี่ห้อมันก็โอเคอะนะ
นะ นะฮะ ก็วันนี้ก็มาซื้อของทุกคนก็หมด
หมดตู
ตัวนี้
<laughs> ไม่ได้ธรรมดาคือของขายขายเพิ่มดิ
ขาย เออซื้อของไปขายซื้อ มาซื้ออันอะไรอย่างนะ ซื้อของขายพร้อมซื้อของใช้ แต่ ดีแหละที่เขาไปส่งให้หน่อยเพราะว่าหนึ่งนี่ครับซื้อไอ้ของขายเนี่ย เตรียมไว้นี่ แต่ก็ยังไม่ครบหรอก นะครับก็ทีนี้เราก็จะไป โรบินสันต่อนะฮะอันนี้คือบิลเตียงนอนกับบิลตู้เย็น ตู้เย็นของเราก็ประมาณสิบเจ็ดเลยพี่น้อง สิบเจ็ดอ่าอย่างนั้นสิบเจ็ดอย่างนี้
สิบเจ็ดคิว
สิบเจ็ดคิวไปเลยนะฮะตู้เย็น ตู้เย็นสิบเจ็ดคิว
ลืมปุ๊บ
เอาแบบง่ายไว้เลยอ่ะ
อันนั้น ตอนแรกตอนแรกซื้อเท่าไหร่นะปกติตอนแรกที่เราซื้อตู้เย็นเลยนะ
อยู่พุ่นมาปะ
สิบ เก้าคิวแปดคิวเก้าคิวบ่
อืม
แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสิบสี่สิบห้าคิว
อืม
มานี่สิบเจ็ดคิว
อายุมุกอยู่บ้านเขาอะไรสิบห้าป่ะ
สิบสี่สิบห้าคิวนี่ละอยู่เมืองมุกนี่
อืม ว่าน่ะใหญ่แล้วเนาะ มาเจอนี่อีกว่าที่นี่โอ้ สิบเจ็ดกับ
เจ็ดคิว
หนึ่งเขาก็ซื้อว่า คิดว่าเฮือนเฮานี่น่าจะเป็นเฮือนศูนย์กลางล่ะไป ถึงลูกอีกน้อยกว่าผู้นี้มา เบิ่งนอกเบิ่งหลานมาเลี้ยงหลานอีกใช่บ่ล่ะเราก็ต้อง อีกอย่างหนึ่งบ้านเฮามันก็อยู่แบบอ่านอกเมืองบ่ล่ะอยู่ว่านอกเมืองดอกอยู่ข้างนอกขี้คร้านมาซื้อของข้างในอะนะ
ถ้าอย่าว่าว่าซื้อใหญ่แล้วอยู่มุกขันยังบ่มีหวางแซ่น้ำกินอยู่นี่
อืมนั่นแหละ
<laughs> เอานั่นเอานี่เยอะเยอะเยอะ
เพราะว่าหนึ่งเฮาเป็นคนแบบมักชอบทำกับข้าวกินเองอะนะ เราก็เลยต้องซื้อไว้ ที่นี่ตู้จะได้ซื้อทีหลังเด้บัดทีนี้ตู้เสื้อผ้า ต้องเบิ่งเงินก่อน โอ้มื้อนี้
หาตังก่อน
เกินงบเลยมื้อนี้ ตอนแรกเฉลี่ยว่าสิเบิดประมาณ สองหมื่นกว่าประมาณนี้แหม
ลูกอยากได้เตียงนอน
เพราะว่า เราต้องซื้อปั๊มน้ำอีกเดะบัดนี้แม่นบ่ล่ะ ปั๊มน้ำ สายไฟก็ซื้อแล้ว โอ้ ต้องเสียค่าอะไรอีก
ไม่แต่ว่า โอ้ยัง โอ้เผาเลย
อืม
บอกแต่ว่าพูดถึงว่าเอียง แต่พร้อมอยู่เลยนะ บ้านเรานะ
เออ ของครบตู้ ตู้ซักผ้าก็มีแล้วอยู่บ้าน ตู้ซักผ้า เอ้ย เครื่องซักผ้ามีแล้ว เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีแล้ว ตู้แช่ก็มีแล้ว
แอร์ก็มีเดี๋ยว
แอร์ก็มีแล้วแอร์ก็ซื้อ
หาเงินไปจ้างเขาตั้ง
แอร์ก็ซื้อห้องโถไปแล้ว แล้วก็ห้องเราก็เอาแอร์ แอร์เก่าย้ายออกไป
ให้ข้าเจ้าล่างให้พร้อมนะ
แม่น ล้างอยู่แล้ว
ล่างแล้วก็เอาอีก
โอ้ เบิดหลายเด้อพี่น้อง สิหาเงินทันบ่นี่แค่นั้นแหละ พอดีแหละขึ้นบ้านก็พู้นล่ะช่วง อ่า พู้นล่ะ
ได้เงินไอ้นั่นพอดี
ปีใหม่พู้นล่ะ อืม ได้เงินพู้นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ซื้อหวย ซื้อหวยสามใบทุกคน ซื้อเลขที่บ้านกับซื้อเลขรถนะครับ เพราะว่า บ่าวเบียร์ได้เลขที่บ้านมาแล้วนะครับ แต่ว่ากะจะไปขอทะเบียนบ้าน แต่ทีนี้วันหยุดยาวอะนะ มันบ่ทันมื้อนั้นก็บ่ทัน ก็เลย ต้องเป็นวันจันทร์นั่นแหละถึงไปทำนะครับ เดี๋ยวเรื่องทะเบียนบ้านนี้อุบไว้ก่อน นะครับผมเอ้า
บ้านเลขที่บ้านปะ
อืม บ้านเลขที่บ้านเอาไปก่อนเนาะ บอกไปย้านเพิ่นซื้อบ่ถูกเพิ่นสิมาเอาหน้าเราแหม หรือเราสิบอกมันบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกให้ได้ทะเบียนมาก่อน
เลขที่บ้าน แล้วก็ โอ้
ได้เลขที่บ้านนะไปขอกับผู้ใหญ่บ้านมาแล้วแต่ว่า
เลขดี แม่นแม่นมาขอแล้ว
เรายังทะเบียนบ้านยังบ่แล้ว
แม่นแม่น
เดี๋ยวนั่นแหละ วันเปิดวันหยุดยาว
แม่น วันเปิดเราก็ไปน่ะปุ๊บเราก็ เพราะว่าผู้ผู้ใหญ่บ้านเขาจดใบให้เราเรียบร้อยแล้ว จด ใบ โอ้ ครบทุกอย่างแล้วนะ เอกสารนะ แค่รอ รับรองตัวอาคารแค่นั้นแหละจาก อ่า เทศบาล นะ ก็จะได้แล้วนะครับ อ่ะ ทุกคนก็ คลิปนี้เดี๋ยวก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตไปซื้อของต่อ เพราะวันนี้ยังไม่หมดเลย คุณแม่ก็ท้องโตๆไปเดิน <laughs>